Ceiling หุ้นแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ลิงแรกของปี หกห้า เลยนะครับ นั่นก็คือหุ้น สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ silomblog ครับ บอกแห่งความคิดเพื่อพิชิตความสำเร็จครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของหุ้น Ceiling หุ้นแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ลิงแรกของปี หกห้า เลยนะครับ นั่นก็คือหุ้น Trinity ครับ หุ้น Trinity นี่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกนะครับให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสมาชิก silomblog นะครับในวันนี้เองนะครับวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นหุ้นที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสมาชิกนะครับเพื่อเป็นหุ้นเด่นสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คือ สัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหุ้น Ceiling ตัวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะครับ พี่จะเป็นคนที่เก็บสถิติในเรื่องของการ ทำ Ceiling ไว้นะครับนะครับก็ในปีที่ผ่านมานะครับก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทำได้ สิบสอง Ceiling นะครับในรอบ สิบ สัปดาห์นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทำได้ ยี่สิบ Ceiling นะครับในรอบ สามสิบหก สัปดาห์นะครับคือไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บประวัติทั้งปีนะครับแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ พี่จะเก็บ ประวัติการทำ Ceiling ตลอดทั้งปีนะครับนะครับซึ่งวันนี้ก็คือ Trinity นะครับก็คือหุ้น Ceiling ตัวแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับนะครับ สิ่งที่ประเมินว่าคาดว่านะครับที่ทางหุ้น Trinity นะครับเนี่ยมีการยกตัวขึ้นได้ดีนะครับอย่างโดดเด่นนะครับคาดว่าน่าจะเกิดมาจากการที่มีการเปลี่ยน ผู้ถือหุ้นใหม่นะครับนะครับจากเดิมที่บริษัทคอมลิงก์นะครับแล้วก็ทางนายแพทย์นิติพล ชัยสกุลชัยนะครับได้มีการขายหุ้นออกไปนะครับประมาณ สี่สิบเก้า ล้านนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณแล้วก็คือถือเป็นสัดส่วนประมาณราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทุนชำระแล้วนะครับซึ่งกลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยครับ มีมุมมองในการทำธุรกิจนะครับที่ มุมมองในเรื่องของการทำธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้พึ่งพาในเรื่องของ รายได้จากหลักทรัพย์อย่างเดียวนะครับแต่ก็มีแนวโน้มนะครับให้ความสนใจในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ที่ถือว่ากำลังมาแรงมากๆนะครับในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ หุ้น Trinity นะครับมีแนวโน้มการยกตัวที่ถือว่าโดดเด่นมากนะครับพุ่งทะยานขึ้นไปจนทำให้วันนี้สามารถทำ Ceiling ได้นะครับก็ถือเป็นหุ้น Ceiling ที่หนึ่งของปีนะครับเป็น Ceiling แรกนะครับเดี๋ยว จะมาดูกันนะครับว่า ปีนี้พี่สามารถทำได้กี่ Ceiling นะครับนะก็คงต้องพยายามที่จะ ลบสถิติเดิมนะครับของปีที่แล้วนะครับทำลายสถิติเดิมของปีที่แล้วนะครับที่ทำได้ ยี่สิบ Ceiling ในรอบ สามสิบหก สัปดาห์นะครับปีนี้ตั้งใจว่าจะทำให้ได้มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทรงกราฟกันครับว่าทรงกราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของทรงกราฟของหุ้น Trinity นะครับว่ามีลักษณะการเคลื่อนตัวเป็นอย่างไรนะครับ จากทรงกราฟที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเป็นทรงกราฟระดับ period ที่เป็น day นะครับเราเห็นได้ว่าทรงกราฟของหุ้น Trinity เนี่ยยกตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งมากนะครับเป็นการเปิด gap กระโดดขึ้นไปเลยนะครับซึ่งถือว่า ยกตัวได้อย่างรุนแรงนะครับแต่สิ่งที่ เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับก็คือแม้ว่าทรงกราฟเนี่ยจะยกตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ดูสวยมากนะครับแต่ค่า อาร์ เอส ไอ นะครับถ้าน้องสังเกตดีๆนะครับค่า อาร์ เอส ไอ ของหุ้นตัวนี้นะครับมีอยู่ระดับ period ที่เป็น day นะครับอยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ด นะครับนั่นคือประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะพอที่จะมองเห็นภาพได้นะครับว่าการที่หุ้นตัวนี้ยกตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงแล้วเนี่ยเพราะงั้นในวันถัดไปเนี่ยโอกาสในการยกตัวเขาอ่ะ อาจจะพอมีอยู่นะครับแต่ว่าจะน้อยนะครับอาจจะยกตัวได้ไม่มากนะครับเช่นตัวอย่างเช่น ยกตัวขึ้นไปอาจจะประมาณที่ทะลุ สิบห้า บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไปประมาณ สิบห้าบาทสามสิบ ถึง สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สมมุตินะครับแล้วอาจจะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะย่อตัวลงมาเพื่อที่จะลดความแรงลงมาทันทีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู period ที่เป็น วีคกันบ้างนะครับนะว่ามีทรงกราฟลักษณะยังไงนะครับ สำหรับ period ที่เป็น week นะครับเราก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็นทรงกราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นที่มีความแข็งแกร่งสูงเช่นเดียวกันนะครับ นะครับไม่ไม่ผิดจากไม่ต่างกับ period ที่เป็น day เลยนะครับ แล้วเรามาดูค่า อาร์ เอส ไอ นะครับค่า อาร์ เอส ไอ ของหุ้น Trinity ในระดับ period ที่เป็น week นะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับตีซะว่า แปดสิบเก้า นะครับตัวเลขกลมๆประมาณ แปดสิบเก้า นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าสูงแล้วนะครับแต่ว่ายังพอที่จะมีระยะการยกตัวขึ้นได้เพราะงั้น จากการที่เราพิจารณาในส่วนของ period ที่เป็น day นะครับแล้วก็พิจารณาในส่วนข้อมูลที่เป็น week เนี่ยเราก็พอที่จะคาดเดาได้ว่าการเคลื่อนตัวของหุ้น Trinity ในวันพรุ่งนี้นะครับมีแนวโน้มนะครับในการที่จะยกตัวขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเช่นยกตัวทะลุ สิบห้า บาทขึ้นไปอาจจะยกตัวขึ้นไปที่กรอบ สิบห้าบาทสามสิบ ถึง สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สมมุตินะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะย่อตัวกลับลงมานะครับภายในวันนั้นเลยด้วยความเร็วนะครับเพราะงั้น สำหรับน้องๆนะครับที่ยังไม่ได้เข้าหุ้นตัวนี้นะครับ <laughs> ก็ขอให้อดใจรอก่อนนะครับก็คือภาพรวมเทรนของเขาว่ายังไงก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ขอให้อดใจให้เขาย่อตัวลงมาก่อนนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อวิ่งเข้าไปในวันพรุ่งนี้นะครับแต่สำหรับน้องคนไหนที่เอ่อมีโชคดีนะครับได้ถือหุ้น Trinity ไว้แล้วนะครับก็ปล่อยให้เขา run trend ขึ้นไปสักหน่อยนะครับแล้วก็ดูประเมินดูนะครับว่าพอเขาเริ่มย่อตัวลงมานะครับไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับรีบปล่อยออกทันทีนะครับเพราะว่าเขาต้องย่อตัวลงมาอย่างแรงนะครับนะครับก็คาดว่าน่าจะย่อตัวลงมาสักบาทสองบาทนะครับแล้วจะทรงตัวสักระยะแล้วค่อยยกตัวขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าภาพรวมเทรนของเขาว่าถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นที่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับนี่ก็เป็นมุมมองของทรงกราฟทางเทคนิคของหุ้น Trinity นะครับ ก็คงพอมองเห็นภาพการลงทุนแล้วนะครับว่าทางหุ้น Trinity เนี่ยมีแนวโน้มการลงทุนอย่างไรนะครับอย่าลืมว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับเป็นข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของพี่นะครับในการที่จะประเมินนะครับเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องนะครับก็คือพยายามนะครับในการที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและลองประเมินดูวิเคราะห์ดูนะครับว่าเหมาะสมต่อการลงทุนยังไงนะครับแล้ว ตัดสินใจด้วยตัวน้องเองครับเงินในกระเป๋าของเราครับอย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับแม้แต่ตัวพี่เองนะครับอย่าเชื่อง่ายๆนะครับเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับก็คาดหวังว่าน่าจะ เป็นข้อมูลดีๆสำหรับน้องนะครับนะครับและนี่ก็คือเป็นหุ้น Ceiling ตัวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของสมาชิก silom กลุ่มสมาชิก silomblog นะครับ สัญญาครับว่าจะทำหุ้น Ceiling ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำลายสถิติหุ้น Ceiling ของปีที่ผ่านมานะครับที่สามารถทำได้ ยี่สิบ Ceiling ในรอบ สามสิบหก สัปดาห์นะครับสำหรับปีนี้นะครับพี่จะนับไปตั้งแต่ต้นปีไปถึงสิ้นปีเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าพอถึงสิ้นปีแล้วเนี่ยพี่สามารถที่ทำลายสถิติของการทำ Ceiling ในรอบปีที่ผ่านๆมาได้หรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆนะครับข้อมูลดีๆจากพี่นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ